เรียกอูหนึ่งอูสองแล้วกัน
เฮ้ยไอ้อู
เออเห็นแล้ว มึงกลัวอะไรวะมานี่
เอามัน
เออวอร์ดฟรีเถอะ แค่เลือดลดนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกกลับบ้านก็ได้
เท่าไหร่ 40 <laughs> นิดหน่อยจริง มันเดินมาหน้าโดนมากนะไอ้เฮียแคทลิน
กูดึงตัดคีปไม่ได้ไงเฮียคีปมันไม่มีรูให้กูเลย
เออมึงปีน
นี่ไงได้ช็อตเนี้ย
อุ้ยมันเอากูเหมือนกันโอ้ หน่อยเพื่อน
สวย
เออ
ไล่ตีมัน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 มามานี่มานี่มานี่ตะเกียง
เอาเฮียมีตะเกียงด้วยเหรอ
มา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 
วอมี
มามึงไปไหน
อุ้ยสวยโคตรสวย
เออ โอ้ยนี่ไม่เชื่อใจอู้อูเหรอ
โอ้โหที่เมื่อกี้ขากูก้าวทีหนึ่งป้อมยิงกูตายแล้วนะถ้าไม่ได้โล่มึงอะ วางแผนมาอย่างดีไว้
เขาทำเฮียนั่นนะมึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอ เอาไล่ตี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 
อุ้ย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมัน damage ไม่มีเอา support ก่อนเลย double kill เลยเพื่อน
มันยืนว้ามาเมื่อกี้ ไอ้กูติดคลิปกูติดคลิป
กู อะเยอะ
โอ้โหแล้วกูเหลือหนึ่งไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาฟาร์มก่อนมาฟาร์มก่อนมาเอาเพจนึงก่อนเพจนึงแล้ว warp หน้าป้อมไปเลยไม่มีใครมาหรอก
ไอ้
เฮ้ย
ใครมาใกล้เหี้ยแล้วโอ้
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องตีไปตีไปตีไปกู chain CC อย่างดีกู chain CC อย่างดีเออ come on bro โธ่จะไหวกับพวกเราเหรอวะเฮียเราดึง wave ไว้ก็ได้รอ last CS ตอนมันจะตาย
โอเค
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
โอ้ย
ตีไปตีไปตีไปเอาตัวแท็กไปไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกไม่ตายหรอก ไม่ตายหรอกเลยกูแทงป้อมให้เดี๋ยวกูแทงป้อมให้เดี๋ยวกูแทงป้อมให้
โอ้โหโอ้อะไรปะนี่นะ นี่นะเฮียมันมีสเปลแล้วเอ้ยป่ามา
เออจะมา เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
เอาหน่อยเพื่อนทีเดียวเอาดิเอาไปเตีย
เออเอาดิเอาดิไหวกับเราเปล่าอ้าวตีบอดกูเหรอมึงตีบอดกูเหรอมานี่อู้
ไอ้ป้อม
อ้าวดึง
มาแล้วมาแล้วเพื่อน
เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวหลังเอาตัวหลังเอาตัวหลัง
ลากมาโดนแถบหน่อยดิ
กูจะลากมันให้โดนแถบไงไม่ต้องกลัวไม่ตายหรอก
ตาย
ตามมาเพื่อน free kill easy kill ดึงกูไปดึงกูไปเออขอบคุณมาก ฟับ ห้อยห้อยอ่ะจึ๊บ
ไอ้กูรับให้หนึ่งทีเพื่อน
เป็นไงเจอซอนย่าไง โดนนะเนี่ย
โอ้ชิตโอ้ไม่เป็นไรรอเลยแล้วกัน
ไออูมีแท็บมีแท็บเอานะแท็บมัน <laughs> เอาไออูกูได้คิวด้วย
ไม่เป็นไร
<laughs> ไอ้ไม่ใช่กูจะบอกให้วอลวิกมันมาเหยียบแท็บอ๋อแท็บแคทเธอรีน <laughs> กูลืมอ้าว
ไม่เป็นไร แถบมันไอ้เหี้ยแถบกูใช้ไปแล้วไงที่มึงดึงแคทลินมา เพิ่มกูแล้วเอาแม่งเลยละกัน
ตะเกียงกูตะเกียงกูเอาตะเกียงกู เออ เข้ามากูเลยตีให้
แล้วมึงไม่ให้กูลงล่ะ
เฮ้ย
ไอ้
ถ้าเพื่อนกูเหรอ
สวยเพื่อน
ถ้าเพื่อนกูเหรอไม่ต้องไปไม่ต้องตีเพื่อนกูมึงเอาเบ้ยเปลี่ยนไปเอ้ยตะเกียงกูตะเกียงกู
ดึงกูดึงกูดึงกูดิไอ้เหี้ยเออ
โดนเอ้ยมันแฟดไอ้อู
ในป้อมอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวตัวไหนก็ดีตัวไหนก็ดี
ไอ้ควายแต่เหงื่อ อ้าวกูมีไอเทมนี้กดให้มึงได้นี่หว่ากูลืม
คิวมันทำเหี้ยอะไรได้ไว้ตัวนั่นแหละ มันถึงเดินมาทำงี้ด้วย
ลองโดนดึง สวย เอ้ยอย่าพากูหายได้เลยไปออก พอเรื่องหาเรื่องหาเฮีย ฮูซ่าฮูซ่า ตะเกียงกูสนใจตะเกียงกูหน่อยสนใจตะเกียงกูหน่อย กูคิวเองเลยเฮียกูไม่ไหวแล้วกูคิวเองแม่งเลยเออสัส แต่กูโยนตะเกียงให้ไม่มีใครโยนมาสักคนเลยโห
ยืนมองอ่ะ ยืนมองกันอยู่ก็คือไปอ่ะ
โอ้โห my god ลั่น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 โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยช่วยกูด้วย
โอ้แฟดมาทางนี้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 เอาก็กูแต่
ไม่ทันเลยสัตว์กว่าจะปา
โอ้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  โอ้โอ้ โอ้ โดน เฮ้ยอย่าโดนดึงดิ
ไม่มีไม่ต่อย
โอ้ เฮ้ยอย่าหนีดิอย่าหนีดิเฮลดีมาสหา แจ็คมาแล้ว
แจ็คมึงทำเฮียอะไรอยู่เนี่ย
มาสหาช่วยหน่อยดิวะ ช่วยหน่อยดิวะอ้าวไอสัตว์ไปเอา support ไอ้เหี้ยเอ้ยป่าก็ไล่ตีกูจัง
แจ็ค อุ้ย คือกูก็ไม่คิดว่าจะออกมาจริงอยู่ไหม
เอ้ยเอามีตัวนี้เอาตัวนี้ เอาตัวนี้กูหลบ skill ไงแล้วกูหลบ
มาสหา triple kill
skill ไงแล้วกูหลบ skill ไงแล้วกูหลบ skill ไงแล้วกูจุกไงแล้วกูลุกกู mana หมดไงแล้วกู mana หมดไงแล้วก็ไอ้ตายไอ้เหี้ยตามมาอูตามมา
ทำอยู่ ไม่คิดว่ามันจะวอร์ดมั้งเหรอ
ตามมาตามมา เราใกล้เจอมาแล้วกูบอกแล้ว สวย
หนียังไงอ่ะไม่หนีด้วย
ไหวเนี่ยไหวเนี่ยอูอย่าหนีอู เดี๋ยวกูปาดช่วยเดี๋ยวกูปาดช่วยไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงกูมีเกาะกูมีเกาะกูมีเกะกูมีการสมโกะเออเอาต่อต่อต่อไล่หวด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 กูดึงโดนกูดึงแม่นมากกูดึงแม่นมาก
สวย เฮ้ยโอ้โหไอสัตว์มันระเบิด โอ้แม่ง EMP แรงมากเลยสัตว์
ฆ่ามันได้ปะอาทอก อาทอก
1,321มันแรงจังวะบิดแข้งอ่ะ
อาทอกเออ อ้าว
เฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่
เฮ้ย มึงดูเลือดกู
กูโดนอีกไนเผาตายอ่ะ
ช่างอ้าว โอ้ยอะไรนักหนาวะเนี่ย ดีมานากูมี โอเคฝั่งนู้นไม่รู้เฮียอะไรเลย
น่าจะไม่มาด้วยซ้ำนะป่าอยู่ล่างอ่ะ
ขยันดึงกูจังเลยบิดแข็งเนี่ย ไอสัตว์คีบเฮีย
กดตี้
เจจี สวยครับสวยครับ